กราบสวัสดีครับ พบกับนายเบิ้มขาเกรียนนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะ มาจับ Thunder นะครับ นี่ยังเล่นไม่จบเล่นไปได้ครึ่งทางเลยนะครับ ตัวที่ผมจะใช้จับจะมี mew นะครับ ปิกาจูครับ สายฟ้าด้วยกัน แต่ว่าสีแต่ว่ายังน้อยกว่า Thunder ผมว่าน่าอาจจะสู้ไม่ไหวนะนะ คาบิกอนด้วยสามสิบเองนะโอ้ไหวไหมเนี่ยไป โอ้โหสูสีมากเลยผมว่าไม่น่าไหวนะ ไป แต่ มิวโอ้โห โอ้โหไฟฟ้าแสนโวลต์โอ้โห เมกาพันจะตายไหมเนี่ย กลัวไปโดนเขาตายว่ะ อู้ไม่ตายโอเค คราวนี้เราก็โยนบอลรัวๆเลยครับ ไป โอ้โห mew โอ้แม่ง mew ไวกว่าจริงแต่ว่าโดนหนักอยู่นะโอ้โห โอ้ยหนึ่ง ฟูฮิว ไป อ้าวฟูฮิวไม่อ้าวชิบหายแล้ว แม็กพอชั่นไป อืม อืม โดนไฟฟ้าแสนโวลต์ไป อันตรบอลไป โอ้ อะไรวะ อันตรบอลไป โอ้โหเลเวลสูสีกันนิดโอ้โหคิดก่อนคิดไป โอ้โห โอ้โห โอ้คาบิกอนทีเดียวแทบตาย โอ้ แล้วก็โยนบอลไป โห อือหือ ทันเดอร์บอกกินนิ่มเลยชีวิตเนี่ยตัวกากขึ้นมาเดี๋ยวสิบสี่โยนบอลไหม ไป โอ้โหแตก อืม นี่มาให้ทันเดอร์กระทืบเลยเนี่ย <laughs> ชีวิตไป นี่ว่า โอ้โหครับเลเวลสิบหกจับเลเวลห้าสิบสุดยอด โอ้โห Thunder ครับ อือหือ ได้เวลาปลดระวาง ปิกาจูครับ อยู่ทำไมล่ะกลับสิครับ ไป โอ้โหถอนตัวอย่างไวเลยครับ อ่าเราจับได้แล้วนะครับนกในตำนานครับ Thunder ครับผม ตัวผมเล่นไปได้ครึ่งทางเองนะครับพอได้ท่าไอ้ว่ายน้ำ ก็มาจับเลยเลเวลผมจะน้อยกว่า Thunder ด้วยนะครับมีแค่ mew นะพอจะต่อกรได้แต่ก็ต่างกันไม่เยอะ ครับเกือบโดนกระทืบตายหมดครับโชคฟุกโชคดีจับมาได้ครับขอบคุณมากครับผมที่รับชมครับ ครับพูดวาจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยฝาก ไลค์ฝาก subscribe ด้วยครับ